สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะทำการสร้าง toplevel window หรือการสร้างหน้าต่างใหม่ขึ้นมาในหน้าต่างเก่านะครับ อันดับแรกก็จะ ทำการ import library tkinter เหมือนเดิม แล้วก็สร้างตัว window ขึ้นมา จากนั้นนะครับเราจะทำการสร้างปุ่มขึ้นมาในหน้าต่าง อันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นด้วย button นะครับเป็น B ตัวใหญ่ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือภายในวงเล็บนะครับ ให้มันอยู่ใน Windows จากนั้นก็จะสร้าง text ขึ้นมา text ตัวนี้ก็คือเป็น text ที่อยู่บนปุ่ม ให้มันชื่อว่า create new window แบบนี้ create new window นะครับ แล้วก็ตัว button ตัวนี้ก็คือจัดให้มันเข้ากลางก็คือ dot pack เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ พอรันดูนะครับ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ก็คือมีปุ่ม แต่ว่าตอนนี้เรายังคลิกไม่ได้นะครับ คลิก เดี๋ยวเราจะสร้างฟังก์ชันในการสร้าง Windows ใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อเราคลิกเนี่ย วิธีการก็คือเราจะสร้างตัว command เพิ่มขึ้นมา ก็พิมพ์ว่า comma แล้วก็ command จากนั้นเราก็จะสร้างตัว ฟังก์ชันนะครับ ก็ให้ชื่อฟังก์ชันว่า create window นะครับ ให้ชื่อฟังก์ชันว่า create window แบบนี้แล้วเราก็จะไปสร้างฟังก์ชันตัว create window ขึ้นมา ด้านบนนะครับ ก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมา def create window ภายในวงเล็บแล้วก็ colon นะครับ จากนั้น เราจะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวแปร ชื่อว่า new window แบบนี้ new window มีค่าเท่ากับ นะครับ วิธีการสร้าง window เนี่ยสามารถทำได้ 2 วิธีก็คือ สร้างตัวแปรเท่ากับ tk แบบนี้หรือถ้าเกิดเราต้องการสร้าง Windows ซ้อน Windows ครับเราก็จะทำได้โดยการ top ใช้ top level แบบนี้ ใช้ top level แบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ run ดูนะครับ run ดูปุ๊บพอกดปุ๊บมันก็จะมี Windows ตัวใหม่แบบนี้ขึ้นมานะครับ หมายความว่า ในลักษณะนี้ก็คือใช้เวลาเราล็อกอินเมื่อเรากดปุ่มล็อกอินปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าต่างให้เราล็อกอินขึ้นมานะครับแบบนี้ เมื่อเรากากบาทตรงเนี้ย top level window ตัว Windows เก่าเนี่ยมันก็จะอยู่เหมือนเดิม นะครับตัว Windows เก่าเนี่ยมันจะอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเรากากบาทตัว Windows เก่า ตัว top level เนี่ยมันก็จะหายไปเหมือนเดิม ทีนี้เราสามารถ ทำได้โดยการ ถ้าเกิดว่าเราใช้ new window แล้วก็ .tk .tk แบบนี้ เมื่อรันปุ๊บ นะครับ กด create window มันก็จะได้ window แบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิด ว่าเราลบ Windows เก่าออกไป Windows ใหม่เนี่ยมันก็จะอยู่เหมือนเดิม เพราะว่า ไอ้ตรง tk tk เนี่ยหมายถึงว่ามันจะแยกกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ top window มันก็จะ อยู่ในลักษณะของการซ้อน Windows ครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือ เราจะทำการลบ Windows เก่าออกไปเมื่อเรากดสร้างปุ่ม Windows ใหม่ออกมานะครับ ทีนี้ผมก็จะเพิ่มเข้าไปว่า ตัว Windows เก่านี้นะครับ ตัว Windows เก่าเนี่ย เมื่อเราสร้าง Windows ใหม่ขึ้นมาปุ๊บ ตัว Windows เก่าเนี่ยเราจะทำการลบหรือ destroy นะครับ destroy ก็คือการ ลบออกนะเวลาเราสร้างตัว Windows ใหม่ขึ้นมา พอกด ปุ๊บเนี่ย นะครับพอเรากดสร้างปุ่ม Windows ใหม่ ตัว Windows เก่าจะ ปิดตัวไปทันทีนะครับ ก็คือเราจะ ทำการ destroy หรือว่าล้าง ทำลายตัว Windows เก่า แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเอาไปใช้ในกรณีของการล็อกอินนะกดปุ่มล็อกอิน เมื่อเรากดปุ่มล็อกอินเนี่ย ครับตัว Windows เก่าก็จะหายไปตัว Windows ใหม่ก็จะเปิดปุ่มให้เราทำการล็อกอินมานะครับ